เดี๋ยวเราจะล้อล่อลวงเด็กป หก เอ๊ะเกิดกันหนูดีเว้ย เขาเรียกว่าอาบน้ำชำระล้างคราบเลือด หนูดีหนูดีเชื่อพี่พี่อยู่กับเราตลอดพี่บริสุทธิ์กับหนูดี
เป็นอ่ะ
ผมเครียดผมหมดดี
แน่นอน
หนูคงให้พี่เคสุดชีวิตเลยเว็บนี้
พี่ไม่ใช่
สุดยอด กูเป็นละ
พี่โอ๊ตอย่าฆ่าผมนะ
<laughs> เดี๋ยวเราต้องปาดคนที่แบบว่า คิดว่าน่าจะให้ข้อมูลได้มากที่สุดก่อน ไอโอ๊ตเมื่อกี้มันตายไว ถือว่าดวงดวงดีนะโดนผมปาดคนแรกเนี่ยถือว่าดวงดีมาก อาบน้ำกันอาบน้ำกันชำระล้างคราบเลือดเขาเรียกว่าอาบน้ำชำระล้างคราบเลือด ล่อล่อเด็กล่อเด็ก อ้าวได้ข้อมูล ข้อมูลสำคัญมาก อ่าผมจะบอกว่า เมื่อกี้ เราไปอาบน้ำกับน้อง หนูดีมา เออ
เฮ้ย
อือหือ
ไปอาบน้ำกับหนูดีมา
พี่อาบน้ำกับเด็กปหกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ถามหนูดีได้หนูดีหนูดีพี่อาบน้ำกับเราอยู่ใช่ปะ
ไหนพี่เคบอกอาบน้ำก่อนมาเล่นเกมแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววุฒเดี๋ยวมึงก็ปิวหรอกเดี๋ยวมึงก็ปิวหรอก
เอาแล้ว
คือผมอ่ะจะบอกว่าผมอาบน้ำกับน้องหนูดีอยู่อ่ะแล้วจังหวะที่อาบน้ำกับหนูดีเดินออกมาปุ๊บก็เจอคนนึงอ่ะวิ่งตัดหน้ามาเว้ยใช่ป่ะหนูดีเราเจอคนนึงมา
อืม คนไหนเหรอ
ใช่ค่ะแต่หนูจำชื่อไม่ได้
หนูจำสีได้ไหม
จำไม่ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่บอกให้คนนั้นคือสีเขียวสีเขียววิ่งตัดเรามาเว้ย
อ้าว
เขายูนิคอร์นวิ่งตัดมาแล้วพี่เดินต่อมาอีกหน่อยเลี้ยวขึ้นข้างบนพี่เจอศพเว้ยเออจบสีแดงตาย
เอ้ย
หนูดีสีเขียววิ่งผ่านมาเมื่อกี้
เขายูนิคอร์นอีกแล้วเหรอ
เอ่อพี่เคศพสีแดงอยู่ที่ไหนอะคะ
อยู่ที่เราวิ่งผ่านมา
ไม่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 ใช่หนูดี <laughs> หนูแฮมเอง
อ๋อแฮมเหรอ
ศพอยู่แถวห้องอาบน้ำอะค่ะตรง shower
ห้องอาบน้ำถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นน่าจะไม่ใช่พี่นุ่นพี่นุ่นวิ่งมาฝั่งแอดมินเนาะ
อยู่ตรงอยู่ตรงไอเนี่ย อยู่ตรงก่อนถึงห้องอาบน้ำอ่ะ
ป่านนุ่นกับเจ้าฝนเลยเพราะว่ามาจากเพราะอยู่แอดมิน
แล้วก็จะตัดผมกับพี่โอ๊ตด้วยอ่ะผมอยู่กับพี่โอ๊ตสองคน
ใช่ปะ อือฮึ
ไม่ไม่
ขอ ขอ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 ตามพูดหน่อยก็คือว่าหนูอะเดินลงมาใช่ไหมเจอพี่เคกับน้องหนูดีอะคือตอนนั้นหนูยังไม่เจอศพแต่ว่าหนูตอนหนูเดินสวนไปอะคือเจอเจอโอ๊ตอะสวนไปแต่ว่าตอนนั้นผ่านมายังไม่มีศพจริงๆอันนี้หนู
พี่โอ๊ต
อื
พูดจริงๆว่าหนูไม่เห็น
ม
ใช่ใช่
อืม
ไลฟ์ quest ที่พี่ไปทำอ่ะมันต้องเรียงนะพี่ก็พี่ไปทำแค่สองอันเอง
ถ้างั้นก็น่าสงสัยนะระหว่างปาล์ม
กูไม่ทำกูทำไม่เป็น
ปาล์มกับโอ๊ตน่าสงสัยนะ ปาล์มกับโอ๊ตน่าสงสัย
ยังจะมาสงสัยกูอีกกูทำ quest ไม่เป็น
ทำแค่สองอันเองมันมีตั้งเจ็ดอัน
มึงยังไม่ปิวมึงยังไม่ปิวใจเย็นมึงยังไม่ปิว ปาล์มกับโอ๊ตนะสองคนนี้น่าสงสัย เดี๋ยวเราจะล้อล่อลวงเด็กป .หก เอ๊ะเกิดกันหนูดีเว้ยเราจะล่อลวงเด็กป .หก หลอกเด็กป .หก ก่อน อ้าวไอโอ๊ตยี่สิบสี่หลุดออกไปละ ดับไฟก่อน เฮ้ย อาบน้ำกับพี่อีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วครับ
ศพตายสิบสองวิค่ะ
พี่ว่ารอบนี้ต้องโหวตแล้วรอบเนี้ยเหลือหกคนแล้วก็เหตุการณ์เหมือนเดิมเลยพี่เข้าไปอาบน้ำกับน้องหนูดีใช่ไหม
โอเคครับ
เมื่อกี้พี่อ่านไม่เสร็จเหรอ
พี่อาบน้ำกับหนูดีอีกแล้วจริงๆเว้ย จริงๆเราอาบน้ำด้วยกัน
เชื่อรอบนี้ไม่เชื่อพี่อาบบ่อยไป
ไม่ไม่คือคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยไฟดับปุ๊บพี่วิ่งไปอาบน้ำกับหนูดีแต่ปุ๊บหนูดีก็วิ่งเข้ามาแทรกตัวกันคือตัวซ้อนกันเลยเว้ยตรงนั้นออกไม่ได้แล้วก็แล้ว
ผมอยู่ปะเนี่ย
อือฮึ
ระหว่างที่ไฟดับอะพี่พี่ขยับขยับทีละนิดหนูดีแบบเดินเดินเข้ามาอยู่ในเฟรมพี่ตลอดเว้ยเพราะฉะนั้นพี่ปัดไม่ได้แน่ใช่ไหมหนูดี
เคมั่นใจไหมว่าพี่เคกับหนูดีนี่ไม่ใช่
ใช่ หนูคูให้พี่เคสุดชีวิตเลยเว็บนี้
สุดยอด
เอาแล
ผม้ผมจะ
ว
อ่ะ
บอกว่าผมกับฝนก็กำลังเก็บผ้าใส่ตะกร้ากันอยู่
เยี่ยม
แล้วก็พี่จะบอกว่าเมื่อกี้เราสงสัยกันสองคนก็คือสงสัยปาล์มกับโอ๊ตถูกไหมแต่รอบเนี้ยโอ๊ตตายแล้วเพราะฉะนั้นน่ะคนสุดท้ายก็น่าจะเป็นปาล์มนั่นแหละ
อย่าง แต่แต่ศพมัน double kill ใช่ไหมนนท์ก็ตายด้วยแล้วก็ฝนกำลังเก็บผ้าอยู่กับผมเมื่อกี้
อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูด
อ้าว
อื
ปาล์ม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 ดูชีพจรอยู่ศพตายสิบสองวิค่ะแล้วปาล์มกำลังจะไปซ่อมไฟ
ม เออ อือฮึ
แต่เมื่อกี้คู่
จริงๆ
แต่
กรณีมันมีสองคนน่ะปาล์มกับโอ๊ตอย่างน้อยก็ต้องเอาเอาปาล์มออกก่อนเพื่อความปลอดภัย
แต่ตอนนี้หนูรู้สึกสงสัยพี่เคกับหนูดีอ่ะ
โอ๊ตอ่ะอาจจะเป็น
เหมือนพี่เคปาล์มหนูดี
ไม่
หนูดีไม่ใช่หนูดีกับพี่บริสุทธิ์แน่นอนเราสองคนอาบน้ำแล้วปัดเป่าสิ่งชั่ว
ซักผ้าหรือเปล่า
แต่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 ผมก็มีลังเลว่าแบบว่าตอนที่พี่เค
ร้ายออกจากตัวแล้วพี่บริสุทธิ์ อืม
โอ
ถามหนูดี้ว่าหนูดีเห็น ปาล์มหรือเปล่าหนูดีแบบลังเลแบบไม่กล้าพูดว่าสีอะไรต้องให้พี่
เออเหมือนกับแบบไม่มั่นใจว่า
พี่เคนำร่องไปก่อนหรือเปล่า
ใช่ผมว่าปาล์มนั่นแหละ
หนูกำลัง
ไม่พี่เคหรือว่า
ตอน
ผลว่าใครเชื่อผลผลว่าใคร
ไม่ผลสองจิตสองใจว่ะ โอ้โห
ปาล์ม เอาปาล์มนะ
ตอนที่หนูไม่เห็นคน
แต่กลัวพี่เคเป็น
หนูดีหนูดีเชื่อพี่พี่อยู่กับเราตลอดพี่บริสุทธิ์กับหนูดีแน่นอน
หนูเชื่อพี่เคค่ะ
ลังเลพี่เค
หนูไม่เห็นคือหนูเปิด quest ดูอยู่ว่า quest อยู่ตรงไหน
หนูดีหนูมาเดหนูมาอยู่กับพี่หนูมากดกดตรงกลางกับพี่เกิดกับพี่มา เดี๋ยวพี่พาไปอาบน้ำอีกรอบ
ก็เหลือพี่แฮมแล้วแหละ
อ่ะหนูดีเดี๋ยวพี่พาไปอาบน้ำอีกรอบเกิดตรงกลาง เชี่ยหนูดีไม่เกิดกับกูวะ หนูดี หนูดีมานี่ หนูดีมาอยู่กับพี่แล้วหนูดี
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง
พาไปอาบเลือดใช่ไหม โอ้โห เชื่อพี่เคสุดชีวิต อาบเลือดอะดิ
หนูอุตส่าห์เชื่อพี่นะ
โอ้เรียบร้อยแล้วกูเป็นผู้เมทแล้วจบละ ชีวิต พี่เคหลอกเด็กป หกไปอาบน้ำเมื่อกี้หนูดีบอกหนูอุตส่าห์เชื่อพี่เคกูรู้สึกผิดเลยอ่ะ ไปละ
เอ้ยหนูดีฆาตกรโดนฆ่าว่ะ
ตอนนี้หนูอยากบอกกับพี่เคมากเลยว่าสมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า เค เคได้ยินเปล่า สมน้ำหน้า
Bring it, bring it back, bring it back, bring it, bring it back.